พว. Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป 6 สุขศึกษาและพลศึกษา
ประโยชน์ของการออกกำลังกาย ด้านร่างกาย 1. ทำให้ร่างกายแข็งแรง มีกำลัง และเจริญเติบโตตามวัย 2. ทำให้มีบุคลิกภาพที่ดี 3. ทำให้กล้ามเนื้อส่วนต่างๆของร่างกายแข็งแรง 4. ทำให้เกิดความคล่องแคล่วว่องไวในการเคลื่อนไหว 5. ทำให้ระบบต่างๆภายในร่างกายทำงานได้อย่างเป็นปกติ ด้านจิตใจ 1. ทำให้เกิดความสนุกสนานเพลิดเพลิน 2. จิตใจร่าเริงแจ่มใส สดชื่น เบิกบาน 3. มีความอดทนอดกลั้น ด้านสติปัญญา 1. ทำให้มีสมาธิในการควบคุมการเคลื่อนไหวในการทำงาน หรือทำกิจกรรมต่างๆ 2. มีสติในการควบคุมอารมณ์ได้ดี ด้านสังคม 1. ทำให้รู้จักเพื่อนใหม่ๆ 2. ทำให้รู้จักการมีน้ำใจนักกีฬา รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัยนะครับ